สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูสายนะคะ คุณครูสายจะพาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ระดับชั้นอนุบาลสามกันค่ะ ในหน่วยที่สิบสองนะคะ ชุมชนน่าอยู่ กิจกรรมฉีกปะติดภาพสถานที่ในชุมชนนั่นเองค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆคะมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ เป็นภาพโรงพยาบาลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มีกระดาษสีค่ะกระดาษสีเขียวซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วก็มีสีไม้ค่ะ สีไม้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ มีกาวด้วยนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เราจะเริ่มเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะ เราก็จะเอารูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะนำรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยไปติด เราก็ดูนะคะ สังเกตดูว่าตรงไหนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมกันบ้างนะคะ เด็กๆดูที่ภาพนะ นี่เห็นไหมนี่ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้ก็สี่เหลี่ยมเห็นไหมคะเราก็นำรูปสี่เหลี่ยมไปติดเลยค่ะ ติดให้ตรงกันนะคะ ให้ตรงรูปสี่เหลี่ยมนะลูก นะคะ ปึ๊บ รูปที่หนึ่งอ่า ติดลงไปเลยนะลูกนะ อ่า เป็นไงคะ รูปที่หนึ่งผ่านไปแล้วค่ะ ยังมีอีกหลายรูปเลยเนี่ยที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะลูกนะ ลูกก็ติดไปลูก อ่า นะคะ ติดให้ตรงกับรูปสี่เหลี่ยมนะ รูปวงกลมเราไม่ติดนะคะ เพราะว่ากระดาษสีเขียวของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมหนูก็ติดไปนะ ติดไปให้ครบ ให้ครบตามจำนวนนะลูกอ่า ค่ะ อ่ะแล้วติดไปเรื่อยๆ อะไรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเราก็ติดให้หมดนะคะ เออรูปสี่เหลี่ยมที่ครูให้ไปเนี่ยนะคะ ก็มีประมาณนะ มีประมาณสักอืมสิบห้านะคะ สิบห้าถึงสิบหกรูปด้วยกันนะคะ สิบหกชิ้น สิบห้าถึงสิบหกชิ้นนะคะ อ่า นะคะ ลูกก็ติดไปนะ ติดไปแบบใจเย็นๆนะคะ ภาพออกมาจะได้สวยงามนะคะ ติดอย่าให้เลย อย่าให้เลยขอบนะคะ ให้อยู่ในบริเวณของรูปสี่เหลี่ยมนะ เราอย่าไปติดรูปอื่นนะคะ อ่า นี่ติดไปเรื่อยๆ ติดไปเรื่อยๆ ให้จนครบเลยนะคะ จนครบ อ่า นะคะ อันนี้ยังไม่ครบ อ่า ก็มีอีกก็ติดไปค่ะ จะเหลือก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราติดไปแล้วเหลือก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า ติดไปอีกนะคะ รูปสี่เหลี่ยม ง่ายๆเองค่ะ นะ เดี๋ยวก็จะได้เรียนรู้รูปทรงของรูป เลขาคณิตในรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ อ่า ติดไปอีกค่ะ ทากาวก็ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวภาพออกมามันจะไม่สวย นะอ่ะโอเค ติดไปเรื่อยๆนะคะ สี่เหลี่ยมตรงนี้ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ยังมีอีกเนี่ยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ค่ะอ่ะยังมีอีก แล้วก็ติดไป ติดไปให้ครบเลยนะคะ ให้ครบเลยของรูปสี่เหลี่ยมเนาะ อ่าเป็นไงคะ อันนี้สร้างสมาธิดีมากเลยนะ นะ ลูกก็ทำใจเย็นๆนะคะทำใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนค่ะไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆติดไปภาพจะได้สวยงามนะ ภาพจะได้ออกมาสวยงามนะลูก อ่ารูปสี่เหลี่ยมติดลงไปค่ะถ้าติดแล้วก็ ทาบให้ รูปสี่เหลี่ยมนั้นเสมอนะคะ อย่าให้เกินออกมาจากขอบ นะคะ อ่าติดไปค่ะ ปึ๊บ อ่ายังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดยังมีอีกนะคะรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ นะคะ อ่านี้ก็ติดไป เห็นไหมคะเริ่มแล้วเริ่มจะเต็มแล้วเริ่มจะเต็มแล้วรูปสี่เหลี่ยมเริ่มจะครบแล้ว ค่ะ อ่าติดไปอีก อ่าโอเคค่ะ ค่ะเริ่มจะครบแล้วใช่ไหมคะ ยังอยู่อีกนิดหน่อยนะอ่าโอเคค่ะ ติดไป อ่ารูปสี่เหลี่ยมของเรายังไม่หมดยังไม่หมดนะคะเราก็จะติดลงไปอีกนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมด้วยตรงรถนะคะตรงรถก็มีรูปสี่เหลี่ยมด้วยแล้วก็ติดลงไป อ่าติดตัวรถหน่อยติดกระจกหน้าต่างหน่อยหน้าต่างรถนะคะ อ่าหน้าต่างแล้วก็จะมีบานเล็กบานใหญ่ค่ะ บานเล็กบานใหญ่หน่อยอ่าโอเคค่ะ สร้างสีสันนะคะอ่าหมดหรือยังนะคะยังอยู่ตรงนี้อีกอีกอันนึงนะคะอีกภาพหนึ่งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ อ่าติดลงไปค่ะ เห็นไหมคะรูปสี่เหลี่ยมเราก็ติดหมดแล้วนะคะทีนี้พอติดหมดแล้วปุ๊บเนี่ย ภาพของเราก็ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะเด็กๆก็ทำไมใช้สีระบายเลยค่ะ ระบายตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ ตึกจะให้เป็นสีอะไรนะเด็กๆก็ระบายไปเลยค่ะตามจินตนาการเลยค่ะนะคะ เด็กๆอาจจะต่อเติมภาพไปไปอีกก็ได้นะคะเพราะว่าภาพตรงนี้ตรงบริเวณนี้ยังโล่งอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆก็ทำไมคะอ่าระบายไปลูกนะ ระบายไปเนี่ยเด็กๆก็อาจจะเติมภาพโดยการเติมท้องฟ้าไปอีกนะคะเพราะว่ายังมีที่ว่างอยู่นะคะยังมีที่ว่างอยู่เด็กๆก็ทำไมคะเติมท้องฟ้าไปหน่อย นะจะได้แลสมบูรณ์นิดนึงนะคะจะได้สมบูรณ์นิดนึง อ่าเติมปุ๊บนะ บางคนบอกอุ๊ยคุณครูขาหนูอยากจะมีนกบินนะคะเด็กๆก็วาดนกบินไปหน่อยก็ได้ค่ะ อ่านกบินจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ภาพเราก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะพอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กๆก็จะได้ภาพนะโรงพยาบาลที่สมบูรณ์เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะระบายให้หมดเลยนะคะทรงผมชุดนะคะรถพื้นดินนะคะต้นไม้นะเรียบร้อยแล้วสำหรับภาพโรงพยาบาลในวันนี้เป็นไงคะสวยไหมคะสวยนะคะเด็กๆก็ทำงานด้วยความตั้งใจด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสถานที่ในชุมชนของเรานี่ที่เด็กๆทำเสร็จแล้วคือโรงพยาบาลนั่นเองค่ะถ้าเด็กๆรู้สึกไม่สบายเด็กๆต้องรีบแจ้งผู้ปกครองนะคะแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยพาเด็กๆไปที่โรงพยาบาลตอนที่เด็กๆจะไปที่โรงพยาบาลเด็กๆอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะเห็นไหมคะภาพออกมาสมบูรณ์สวยงามด้วยฝีมือของเราไปก่อนแล้วค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จบการระบายสีภาพไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะช่วยการรักษาสุขภาพด้วยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย